ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจออนุวัฒน์นะฮะ กับยามเช้านะครับ รีบมาตัดของส่งลูกค้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปทำงานที่ไร่ ก็จะมาให้ดูสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายน้ำผึ้งนะครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะ อันนี้ก็จะเป็นเมอรี่ชาร์ตนะครับ เมอรี่ชาร์ต เนี่ยครับ เนี่ยครับ เมอรี่ชาร์ตเมอรี่อ้อยเมอรี่ชาร์ตนะครับ นี่ นะครับ อันนี้อ้อยสุพรรณนะครับ มีสุพรรณบุรีหนึ่ง สุพรรณบุรีห้าศูนย์เจ็ดสองนะครับ แล้วก็อันนี้อ้อยนางนวล นะครับ นี่อ้อยนางนวลนะครับ ลำใหญ่ครับ ลำเท่า นี้เลย เท่ากับอ้อยเมอรี่ชาร์ตเลย เป็นอ้อยนางนวลนะครับ ลำใหญ่มากนะครับ นี่ ก็วันนี้จะตัดส่ง ส่งชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จะเข้าไปทำงานที่ไร่นะครับ เพราะว่า เราต้องรีบไปเคลียร์ไร่ให้เสร็จอ่ะ เพราะว่าเราจะลงปลูกไปดักช่วงร้อนไง ช่วงร้อน ช่วงมีนาเมษา เมษาเนี่ย เราจะดักช่วงร้อน ก็เดี๋ยวจะเคลียร์ส่งของลูกค้าให้หมดนะครับ แล้วก็ จะไปเคลียร์พื้นที่ปลูกอ้อยกันต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปวิดีโอให้ดูตอนปลูกตอนทำนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ส่วนลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ ก็รอรับของได้เลยนะครับ นะฮะ ก็จะมีลูกค้าสั่งมา บางบางลังก็ สามสายพันธุ์ บางลังก็สองสายพันธุ์ บางลังก็สี่สายพันธุ์ก็มีนะครับ แต่เราก็จะเอากระดาษขั้นขั้นขั้นไว้แล้วก็เขียนชื่อนะครับ ว่ามีสายพันธุ์ไหนมั่งสายพันธุ์ไหนมั่งนะครับ นี่ครับ แล้วก็ส่วนเป็นอ้อยของ อ่า อาร์ เค กับสีสำโรง นะครับ ก็เริ่มทยอยตัดได้แล้วนะครับ ก็วันนั้น ลุงสนิทนะฮะลุงสนิทขอเอ่ยชื่อหน่อยนะฮะลุงสนิทนะฮะทักมาถามพอดี ว่าอนุวัฒน์ใช้ยาตัวไหนฉีดหญ้านะครับ ก็อาเมทีนครับอาเมทีนตามร้านขายยาทั่วไปนะครับมี นะครับอาเมทีน ตามร้านขายยาทั่วไปเลยมีเราแค่ไปบอกเขาว่าขอซื้ออาเมทีนหน่อยยาฉีดในอ้อยนะฮะ เขาก็จะหยิบมาให้เรามันมีมันมีสองประเภทนะแบบผงกับแบบน้ำนะผมแนะนำให้ใช้แบบน้ำนะครับ ถ้าแบบผงมันมันเดี๋ยวเวลาเราใส่ถังไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นตะกอนนะเอาแบบละลายน้ำไปเลยฮะแบบน้ำขวดหนึ่งสองร้อยสามสิบบาทนะครับ ขวดหนึ่งสองร้อยสามสิบบาทนะครับ หนึ่งหนึ่งไร่นี่เราฉีดแทบพอเลยนะขวดนึงอ่ะสองร้อยสามสิบบาทนะครับจะอยู่ที่เราด้วยใส่เยอะใส่น้อยนะครับ อ้อยเนี่ย ถ้าเป็น อ่าเนี่ยนะถ้าเป็นอ้อยสภาพเนี้ยถ้าเป็นอ้อยสภาพเนี้ยฉีดไปเลยครับไม่ตายครับอ้อยไม่ตายนะอ้อยแบบนี้อ้อยสภาพนี้ก็ไม่ตายนะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า ไอตัวที่ฉีดที่ฉีดอาร์เมทีนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฉีดอาร์เมทีนเพื่อนๆดูเนี่ย เห็นไหมใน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 เนี่ยในช่องในในอะไรเงี้ยไม่มีหญ้าเลยนะ เนี่ยฉีดอาร์เมทีนเนี่ย เนี่ย เนี่ย ฉีดอาร์เมทีนหมดเลย นะครับ แล้วก็แบบนู้นไม่ได้ฉีดครับไม่ได้ฉีดอะไรอะไรเลยนะครับ นะครับจะเป็นเหมือนเป็นเหมือนแบบแถบแถบสาธิตเลย อันนี้ฉีด อันนี้ฉีดฮอร์โมน ฉีดยา อันนี้ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดฮอร์โมนก็จะดูดีจะปล่อยให้มันขึ้นตามธรรมชาติดูดีว่าไหนมันจะดีกว่ากัน นะครับแต่อันนี้ฉีดฮอร์โมน ฉีดฮอร์โมนฉีดอาโมซ่านะครับ หว่านยาเม็ดยาหนอนนะอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ดูสภาพไป แค่นี้ก็แตกต่างกันนะ นะครับและปุ๋ยก็ใช้คนละตัวด้วย นะครับอันนี้ใส่สามสิบ สามสิบยี่สิบ เริ่มแรกยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็มาสามสิบยี่สิบแล้วก็มาสูตรเสมอสิบแปดแปดแปดแล้วก็สิบหกสิบหกนะฮะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียธรรมดามันมันแตกต่างกันมากนะเพื่อนๆดูกอเกอก็ไม่แตกนะ นะครับเนี่ย ก็เนี่ยใส่ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เพื่อแตกแขนงของต้นอ้อยนะครับ ต้นไหนไม่สมบูรณ์ที่มันเห็นที่มันเสมอเสมออย่างเงี้ยต้นไหนไม่สมบูรณ์ผมก็เอาออกนะ เนี่ย หลายป้องแล้วเพราะว่าผมก็กบไปหลายป้องแล้ว อันนี้จะเป็นตระกูลพวก อาร์ เค กับสีสำโรงแล้วก็สุพรรณหนึ่งสุพรรณหนึ่งน่าจะอยู่ข้างในนะ เพราะว่าตอนเล็กๆมันเกิดมาคล้ายๆกันนะ เวลาเราตัดพันธุ์เราต้องดูดีๆเลยนะครับเวลามันเกิดมามันจะคล้ายๆกัน สีของอ้อยเนี่ยสีสำโรงลำจะเขียว เนี่ยสีสำโรงก่อนเนี่ยสีสำโรงหนึ่ง แล้วก็มาดู มาดูอ้อย อันนี้ผมเพาะเอาไว้ ไปตัดไร่อ้อยนู้นนะมันเยอะผมก็เลยเอามาเพาะไว้มันก็เกิดแล้วเนี่ย สิงคโปร์ป้องอ้อยลำเริ่มมันจะลายหมด เนี่ยครับ มีป้องแล้ว เนี่ย เห็นไหม สิงคโปร์ลายไม้ไผ่ลำเริ่มหัวจะลายหมด อันนี้ก็คือเหลืองประเทศอ้อยเหลืองประเทศ เหลืองประเทศนะครับ เป็นอ้อยเหลืองประเทศ ส่วนมากผมจะอนุรักษ์พันธุ์เก่าๆไว้อะเสียดายมันไม่ค่อยมีใครปลูกแล้ว <coughs> เนี่ยนะ อย่างกังเนี้ยก็พันธุ์เก่าเนี่ย อ้อยเมอริชาร์ดอ้อยสิงคโปร์ พวกสุพรรณบุรีห้าสิบนะส่วนมากนะผมจะอนุรักษ์พันธุ์เก่าๆไว้เพราะว่า เขาหันมาเล่นพันธุ์ใหม่ๆกันหมด นะครับ บางคนก็บอกว่า ปลูกอ้อยมันดูแลยากมันนู่นนี่นั่นทุกสารพัด หันไปปลูกพวกมันพวกอะไรกันหมดผมจะบอกให้นะ เราจะลงมือปลูกอะไรเนี่ย ข้อหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะปลูกมันปลูกเผือกปลูกอะไรก็แล้วแต่ปลูกกล้วยปลูกอะไร ของทุกอย่างนะครับมันมันมีโรคของมันนะผมจะบอกให้นะ ไม่ใช่ว่าคุณลงทุนเสร็จแล้วคุณจะได้กำไรตลอดนะครับ อย่างกับมันเนี่ย ฝนตกหนักๆบางทีไปเจออะไร เจอราที่ใบ รากเน่าหัวเน่า มันก็ไม่ต่างอะไรจากอ้อยหรอกครับ อ้อยเนี่ยเต็มที่เลยผมให้เต็มที่เลย มีไม่กี่อย่างครับที่เราต้องดูแล ดูแลหนอนดูแลแมลง ใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองมันก็ต่างมันก็ไม่ต่างอะไรจากจากไอ้นี่หรอกพวกมันพวกอะไรหรอกครับ เห็นบางคนหันไปปลูกมันกันเยอะ นะครับหันไปปลูกมันกันเยอะใช่ราคามันอาจจะแรงต้นๆพอเดี๋ยวไปหลังๆราคามันก็ไม่แรงแล้วครับ แต่ถ้าเกิดราคาของอ้อยเนี่ย มันจะมีขึ้นมีลงต่างกันไม่กี่บาทนะครับ แต่น้ำหนักของอ้อยเนี่ยมันจะหนักกว่า แล้วมันค่อนข้างจะทนต่อโรค เพราะว่าที่ผมไม่ค่อยปลูกสายพันธุ์ใหม่ๆเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าบางทีมันเป็นโรคอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เราหาวิธีแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสายพันธุ์เก่าๆพวกเมอรี่ชาร์ดพวกสุพรรณบุรีห้าสิบพวกสิงคโปร์เงี้ย พอมันเป็นโรคแล้วอะหรือมันมีปัญหาอะไรอะเราสามารถที่จะแก้ได้ นะครับเราสามารถที่จะแก้ได้ แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเราควรควรจะปลูกอ้อยตอนไหนเวลาไหนถึงจะไปตรงกับช่วงที่ว่าอ้อยขาด ผมก็เป็นคนขายอ้อยนะครับเป็นคนขายอ้อยแล้วก็ ลูกค้าผมอะทั่วทั่วตั้งแต่เหนือจดใต้นะ ตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับเวลาเวลาเราตัดอ้อยสิงคโปร์นะ นะครับเบอร์ลูกค้าเฉพาะลูกค้าคันน้ำผมนะ ไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดสิบคนนะครับ นะ เวลาเราจะตัดอ้อยอย่างเงี้ยก่อนเราจะตัดเราก็ โทรหาลูกค้าทุกคนเลยว่าเราจะเปิดวันนี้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  มันถึงได้ไวเวลาเราขายมันถึงได้ไวว่า เราเปิดวันนี้ผ่านไปไม่กี่วันหมดแล้วประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะ เรื่องอ้อยเนี่ยผมจะบอกไว้เลยปลูกไปเถอะครับไม่มีอดตายแล้วก็ไม่มีจนด้วยครับ มันอาศัยแค่ว่า เราดูแลบ่อย แล้วก็อาศัยแค่ว่าช่วงเวลามันจะอาจจะยาวนานนิดนึง นะครับแต่พอผลผลิตมันออกมาแล้วอะ เพื่อนๆเป็นเหมือนผมไหมเวลาผลผลิตมันออกมาแล้วอ่ะโอ้โหเราได้เยอะเว้ย แม่งเอ้ยอยากจะจะขยายว่ะอยากขยายเพิ่มหาหาที่เพิ่มเหมือนแบบว่า อ่ะเราเราเราได้เราได้กำลังใจแล้วเราได้เราได้เงินก้อนแล้วเราอยากได้เพิ่มขึ้นอีกเราก็หาที่ทำหาโน่นหานี่ทำพอมีเวลาก็เข้าผมน่ามีเวลาเข้าแต่ดงอ้อยนะ ถ้าผมว่างผมก็เข้าแต่อ้อยดูแต่อ้อยปอกแต่อ้อย ใส่ปุ๋ยอ้อยรดน้ำอ้อยอยู่อย่างนี้ประจำครับ นะครับ เช้ายันมืดเช้ายันมืดทุกวันนะครับ ถ้าเรายอมเสียเวลาเราว่างนะเราว่างเราก็เข้าไปดูเดินดูมั่งว่าอ้อยมันต้องการอะไรมั่งนะครับมันต้องการอะไรมันมันมีจุดเปลี่ยนอะไรตรงไหนแล้วก็แก้ไขแล้วพอ ของเราตัดขายได้อะ มันจะดีต่อคนซื้อแล้วมันก็จะดีต่อคนขาย ไม่ว่าราคาจะแรงแค่ไหนถ้าอ้อยเราสวยลูกค้าเขาก็สู้ นะครับถ้าอ้อยเราสวยจริงอะลูกค้าเขาสู้ลูกค้าเขา ไม่เกรงกลัวครับ ต่อราคาขอแค่แค่อ้อยสวยไปถึงไม่ตัดทิ้งอย่างเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็จะมาตอบคำถามน้องคนหนึ่งถามว่าทำไม สิงคโปร์ เริ่มต้นตัดที่เจ็ดเดือน แล้วก็ทำไมสุพรรณบุรีเริ่มต้นตัดที่เก้าเดือนถึงสิบเดือน ข้อแตกต่างตรงเนี้ย ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอ้อยเนี่ยมันคนละสายพันธุ์กัน นะครับอ้อยเนี่ยมันคนละละสายพันธุ์กันนะครับ แต่ละสายพันธุ์สีน้ำความหวานความหอม เปลือกนิ่มเปลือกบางเปลือกหนาน้ำหนักจะไม่เหมือนกันแต่ละสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์จะถูกกับดินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งไม่ถูกกับดินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันก็จะแยกแยกย้ายกันไปแตกต่างกันไป นะครับ นะก็เหมือนกับอ้อยสิงคโปร์นะครับ ตอนแรกอาจจะไม่ดกเท่าไหร่ไปดกต่อสองอ่ะอย่างสุพรรณดกตอแรกต่อสองบางทีอาจจะไม่ดก นะครับมันก็อยู่แล้วแต่ดินของเราด้วยว่าเราดูแลยังไง แล้วก็ อ้อยสิงคโปร์เนี่ยที่ตัดเจ็ดเดือนเนี่ยเริ่มต้นตัดเจ็ดเดือนเนี่ยพอน้ำเขาเนี่ย ผมต้องบอกก่อนว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าผม เขาจะไม่เอาไปคั้นเดี่ยวนะเพื่อนๆ เขาจะเอาไปคั้นกับสุพรรณบุรีกับขอนแก่นเพราะอะไรรู้ไหมเขาต้องการน้ำต้องการฟังดีๆนะเพื่อนๆฟังดีๆนะ ต้องการน้ำของสิงคโปร์ ต้องการความหอม ต้องการสี ต้องการความนุ่ม สี่อย่างนะ สุพรรณมีอะไรสุพรรณมีความหวานหวานสูง นี่ ความหวานสูงแล้วเขาจะเอาไปมิกกันพอเอาไปมิกกันปุ๊บมันจะเกิดปฏิกิริยาที่ว่าหวานหอมนุ่มสี สี่อย่าง นะครับจำไว้นะจำไว้เลยนะครับ เพราะว่าอ้อยสิงคโปร์เจ็ดเดือนเนี่ยน้ำเขานี่จะเต็มที่เลยเต็มแบบว่าเต็มปริมาณเลยอะ พอผมบอกว่า ขายอ้อยเนี่ยพอบอกว่าอ้อยอายุเจ็ดเดือนเนี่ยลูกค้าเขาจะตีรถมาเอาเลยเขาต้องการน้ำมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าของผมมันต้องการน้ำตัวนี้ เพื่อเอาไปดับความหวานของกับสุพรรณบุรีกับขอนแก่น เขาจะไป mix กัน แล้วรสชาติมันจะลงตัวที่สุด เอาเอาไป mix กับตัวไหน mix กับศรีสำโรงก็ได้ mix กับ อาร์ เค ศูนย์ สาม ก็ได้ mix ขอนแก่นก็ได้ mix กับสุพรรณบุรีห้าสิบก็ได้ เนี่ยเขาจะไป mix กัน แล้วผลที่ได้ออกมาคือมันลงตัวมาก นะครับมันมันลงตัวมากนี่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้าผมประมาณนี้เลย บางคนมาส่งแผงก็มี เหนือกลางอีสานใต้มีหมด <coughs> ขอนแก่นนะเมืองพลนะ เมืองพลเนี่ย ผมมีลูกค้าอยู่คนหนึ่ง อันนั้นเอาไปทีรถคอกเต็มคันลงปลายทาง หลักๆเลยผมมีลูกค้าภูเก็ต นะครับภูเก็ตเมืองพล ยะลาสุราษฎร์ แล้วก็เขตปริมณฑลนะครับ พระรามสองพระรามสี่พระรามห้ามีหมดนะครับ บางบัวทองมีมีมีหมดนะบางบัวทองไซส์ใหญ่ไซส์น้อย มีหมดนะครับ แทบจะทุกแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับถ้าเกิด ใครไม่ใครไม่เข้าใจอ่ะ ก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมลงนะครับว่าการที่เราจะปลูกอ้อยเนี่ย มันต้องมีทักษะตรงไหนบ้างนะครับ อย่างครับถ้าเกิดเราเราพอมีความรู้แล้วเราเราจะลองปลูก ลองปลูกดูหรือคนไหนที่แบบว่า อยากปลูกเลย มีพื้นที่อยู่แล้วร่องสองร่องอยากปลูกเลยขุดหลุมเลยหาพันธุ์มาเลยลงปุ๊บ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  แล้วเราก็คอยแต่หน้านี้ไม่ต้องรดน้ำครับเพราะฝนมันลงบ่อยนะครับแต่น่าจะประมาณ ปลายไปปลายตุลานี้ก็น่าจะหมดแล้วฝน นะครับถ้าใครจะปลูกดักช่วงร้อนนะช่วง มีนามีนาเมษาพฤษภานะ ปลูกได้เลย แล้วเพื่อนๆมาดูว่าตรงแบบที่ผมพูดไหม ตรงแบบที่ผมพูดไหม ว่าอ้อยจะขาดช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนี้อ้อยแต่ละส่วนเริ่มออกเริ่มออกกันประดันกันออกแล้วนะครับออกกันเยอะมากนะตอนนี้ผมจะบอกให้นะ ออกกันแบบหนักๆเลยนะตอนนี้และถ้าเกิดใครลงปลูกตอนนี้นะ ผมบอกเลย นี่ ได้ที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมก็มีผมมีดักอยู่แล้วนะครับ ผมมีดักต้น ปลายธันวาปลายธันวาแล้วก็ มีนากุมภามีนาเมษาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยผม ใส่ให้เต็มที่เลยใครไม่มีผมมีนะครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะสนใจอะไรก็ทัก ไอ ดี ไลน์ มานะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ